โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาเป็น SF GUIDE EP ที่ สาม นะสำหรับ อี พี เนี้ยนะครับ พี่ก็จะมาสอนในเรื่องของการซื้อของผ่านเว็บ Market นะครับ ที่เรารู้จักกันในในส่วนของ My Arena บางคนก็ยังซื้อไม่เป็นนะครับ หรือว่าบางคนที่เพิ่งกลับมาเล่นใหม่เนี่ยก็ยังไม่รู้นะว่าเกมเนี่ยมีระบบอ่าเป็นเว็บ Market หรือว่าร้านค้ากลางเนี่ยให้เรามาตั้งขายของหรือว่าเราซื้อของได้ ไม่ได้ซื้อของแต่แค่ในเกมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนอื่นอีกที่เป็นซื้อของหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวนี้พี่จะมาไล่สอนให้หมดเลยนะครับว่ามีตรงจุดไหนบ้างนะที่เราซื้อของผ่านหน้าเว็บมาก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะสอนในเรื่องของ My Arena ก่อนนะครับเป็นเป็นเรื่องหลักนะ เพราะว่า My Arena เนี่ยหลายๆคนก็ยังซื้อไม่เป็นนะครับว่าของมันจะเข้ายังไงอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยกดใช้ตรงไหนนะครับมาก่อนอื่นเลยให้เราเข้าไปที่เว็บ SF ก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับเข้าเว็บ SF นะแล้วก็เข้ามาที่หน้า Member นะครับหน้า Member ที่พี่สอนเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับกดเข้ามาเลยแล้วก็เลือกไปที่ Member เหมือนเดิมนะครับอ่ะพอเข้ามาเป็นหน้านี้แล้วให้เราล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับอ่ะพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับให้เรามาดูที่ข้างด้านบนนะครับมันจะมีคำว่า My Arena อยู่นะที่มันจะติดกับคำว่า Cash Shop กับ Keyword นะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะเราล็อกอินแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าผ่าน My เนี่ยหน้านี้ได้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น My Arena ของเรานะอย่างของพี่ก็จะมีของจากกิจกรรมนะครับเราสามารถตั้งขายได้นะคือของที่เราเติมจากโปรโมชั่นเติมเงินของเกมอ่ะของมันจะมา drop อยู่ในนี้ก่อนนะครับเพื่อให้เรากดใช้นะครับเวลาเรามีของเราสามารถกดใช้หรือว่ากดขายได้นะครับในบางอย่างนะจะไม่ใช่ทุกอย่างแต่ถ้าเป็นของเติมโปรโมชั่นก็จะกดขายได้หมดหรือว่าเป็นของกิจกรรมเนี่ยก็จะกดขายได้หมดเห็นไหมฮะอันนี้ก็ตั้งขายอยู่นะครับเวลาเราจะซื้อนะครับให้เรามาเลือกที่ Market ทางด้านบนมุมซ้ายนะครับมันจะมีคำว่า Market อยู่นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตลาดเว็บ Market ตลาดกลางนะก็จะมีคนตั้งขายของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าเราอยากได้ของชิ้นไหนให้เราพิมพ์ค้นหาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นดูมเสือส้มชุดถาวรปืนถาวรต่างๆนะครับมีทุกมีเกือบทุกอย่างนะครับแต่ของบางอย่างอ่ะมันก็จะเป็นของในช่วงนั้นที่เป็นโปรโมชั่นเติมเงินในช่วงนั้นอย่างวันนี้ล่าสุดวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับก็จะเป็นซีรีส์ของปืน Kevlar นะก็พิมพ์ Kevlar เลย เค อี วี นะครับตัวย่อสามตัวนี้ Kevlar ก็จะเป็นกิจกรรมเติมเงินอยู่ในตอนนี้นะครับตอนนี้มีคนเอามาปล่อยนะก็คือของพวกนี้คือคนที่เขาเติมเงินมาแต่เขาก็เอาของมาขายนะครับเขาไม่ได้กดเข้าเกมนะเราก็เราก็สามารถมาซื้อได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องเติมเงินนะครับมันก็จะได้ถูกกว่านะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นอย่างสมมติว่าพี่อยากได้เดทถาวรสักอันนึงก็พิมพ์ไปเดทพาราโดนะครับ นี่ก็จะเป็นขึ้นมาให้นะก็จะมีหลายลายนะครับแล้วเราก็เลือกราคาต่ำสุดนะกดตรงนี้เลือกราคาต่ำสุดนะครับของในไมล์เนี่ยมันก็จะมีทั้งผสมกันที่เป็นวันกับถาวรนะครับถ้าอันไหนที่มันเป็นวันอ่ะมันจะวงเล็บไว้เลยว่าเป็นสามสิบวันหนึ่งวันเจ็ดวันอย่างนี้ก็สามสิบวันทั้งนั้นเลยนะครับแต่อันที่เป็นถาวรเนี่ยมันจะวงเล็บว่า permanent เป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวพี่ลองไปถึงเนี่ยอันนี้นะครับนี่ silver อ่า scorpion silver desperado permanent อันนี้อันนี้คือถาวรนะครับพอเราซื้อมาแล้วเนี่ยของมันก็จะมา drop ในไมล์เราแล้วเราก็ไปกดใช้อีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้นะเรื่องชุด เรื่องอะไรก็มีนะครับ พิมพ์ไปว่า Doom นะ Doom ต่างๆ Doom เป็นวัน Doom ถาวรมีหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดเสื้อผ้าเนี่ยก็แนะนำว่าให้เราดูหน่วยตัวละครให้ดีๆนะครับ เพราะว่าชุดเสื้อผ้าเนี่ยมันจะขายเป็นหน่วยนะครับ มันจะราคาแต่ละหน่วยแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะไม่เท่ากันดูว่าเราเล่นหน่วยตัวละครไหน แล้วเราก็มาซื้อนะครับ อยากได้ชิ้นไหนก็พิมพ์ค้นหาไป อันนี้เป็น Doom นะ ก็จะมี สิบสี่ วันด้วย แต่ถ้าเป็นคำว่า select นะครับ ถ้าเป็นคำว่า select เนี่ยเวลาเราซื้อไปแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกหน่วยอีกทีนึง แต่ถ้าอันไหนที่ไม่มี select อ่ะมันก็จะเป็น package นะครับ อย่างเงี้ยอย่าง Daddy Doom Package อันนี้คือน่าจะเป็นกล่องไปเปิดในเกมนะครับ ส่วนอันที่วงเล็บเป็นหน่วยตัวละครมันก็จะวงเล็บเป็นหน่วยเลยครับว่าเป็นหน่วยไหน อย่างตัวนี้ก็จะเป็น Secret Doom เอส เอ เอส นะครับ Permanent นะ มีถาวรด้วยนะครับ แต่ละหน่วยแต่ละลายแต่ละลายของ Doom แล้วก็ตัวละครราคาก็จะแตกต่างกันตามความนิยมแล้วก็คุณภาพในการใช้งานนะครับ ถ้าอย่างเอาชุด จี ดี นะพี่ก็พิมพ์ จี ดี เข้าไป พิมพ์ตัวย่อก็ได้นะครับ เนี่ย จี ดี ก็จะมีส่วนใหญ่ จี ดี จะมีแต่ถาวรนะครับ ของก็ตามราคาว่าชิ้นไหนมันเป็นชิ้นส่วนสำคัญชิ้นไหนเป็นส่วนทั่วไปอย่างเงี้ยราคาก็จะต่างกันนะครับ แล้วก็มาหาซื้อได้เลยตามหน่วยตัวละครที่เราเล่นนะครับ อย่างตัวนี้เป็น จี ดี ยี่สิบสาม Cap Plus หนึ่ง หน่วย Space Space Nat นะฮะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับเนี่ยจะอยากได้อะไรบ้างอ่ะจะได้ อี เอ็กซ์ พี ก็มีนะฮะแต่ อี เอ็กซ์ พี ตอนนี้ตอนนี้จะไม่คุ้มนะอันนี้จะได้เฉพาะ rank หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะไม่คุ้มเท่าไหร่นะไม่แนะนำนะครับ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมากด sub พี่ดีกว่านะครับเทปซ่านะพิมพ์ไปอ่า I N W แล้วก็ S A นี่เทปซ่านะครับก็จะมีเราเลือกราคาต่ำสุดนะครับอยากได้ปืนไหนก็เลือกราคาต่ำสุดได้เลยอย่างปืนทองมีไหมปืนทองก็มีนะครับพิมพ์ว่า Gold Champ นะ Go แล้วก็เป็นวรรคตัว C นะครับ Gold Champion นี่ปืนทองก็จะมีพวกปืน ยี่สิบ ปีแล้วก็กล่องปืนทองนะครับเป็น Gold Champion Box นะ A B C น่าจะมีครบเลย A B C D ตอนนี้มีอยู่สี่กล่องแล้วนะครับแล้วก็พวกปืน ยี่สิบ ปีนะครับก็จะมีสุ่มอยู่นะถ้าใครต้องการปืนแพทก็มีนะครับก็พิมพ์ไปแพทินัมนะแล้วก็แพทเนี่ยให้เราเลือกสูงสุดนะสูงสุดจะเป็นของปืนนะครับ อย่างตอนนี้ก็จะมี เอ็ม สี่ Classic มาใหม่ มีปืนแพท มีปืนพวกนี้นะครับ อ่าเวลาเวลาเรากดซื้อนะครับ เดี๋ยวพี่จะขอดูสักอันหนึ่งนะ Silver นะ อันถูกๆนะครับนี่สักสิบบาทมีไหมอันนี้เดี๋ยวพี่ลองลองซื้ออันนี้แล้วกัน อันนี้พี่ลองซื้อ Silver Candy Stick นะฮะสิบห้าบาทนะ เนี่ยพอเรากดเข้ามาเราอยากได้ตัวนี้ให้เรากดซื้อเลยนะครับปุ๊บนี่พอเป็นหน้านี้แล้วเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code ที่เป็นพร้อมเพย์หรือว่าจะเป็น True Money นะครับระหว่างระหว่างสองตัวนี้พี่แนะนำ True Money นะครับถ้าใครที่มี True Money อ่ะให้เลือกชำระ True Money ก่อนเพราะว่า True Money ปัญหาจะน้อยกว่าที่เป็นพร้อมเพย์นะครับพร้อมเพย์เนี่ยมันจะชำระได้เป็นเวลานะครับมันจะได้ไม่มันจะได้ไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ถ้าเป็น True Money อ่ะปัญหามันจะน้อยกว่าก็เลือก True Money ไปนะสมมติว่าพี่เลือกพร้อมเพย์แล้วกันนะยืนยันเนี่ยครับมันก็จะขึ้นให้กด next นะมันก็จะขึ้นเป็น คิว อาร์ code มาให้เราแล้วก็สแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะครับก็จะมีเวลาอยู่สิบห้านาทีนะถ้าเราไม่ชำระภายในสิบห้านาทีมันก็จะยกเลิกนะครับอันนี้พี่กด cancel ไปก่อนเวลาเราซื้อเราก็ซื้อให้เสร็จนะครับซื้อให้เสร็จเลยนะแล้วก็กดกลับสู่ตลาดเดี๋ยวพี่จะซื้อให้ดูนะครับ Silver อันที่ตัวหล่อตัวโซเซอร์เลย Silver อ่าสิบห้าบาทนะครับซื้อผ่าน True Money นะครับนี่กดซื้อเลยครับ True Money ถ้าเป็น True Money เนี่ยเขาจะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ใส่ไปแล้วก็ยืนยัน โอ ที พี ให้เรียบร้อยนะครับพอเรายืนยันเรียบร้อยแล้วเราก็กด verify โอ ที พี นะครับนี่แล้วก็ confirm นะนี่ครับ พอเป็นหน้านี้เนี่ยให้เรากดกลับสู่ตลาดนะครับ กดมาตรงนี้เลยนะ อย่าไปกดปิดอย่าไปกดอะไรนะครับ ให้เรากดกลับสู่ตลาด แล้วเรามาดูของในตัวเราก็คือกดตัวที่ชื่อเราทางด้านมุมขวา แล้วก็เลือกไปที่ช่องเก็บของนะครับ คือถ้ากดไปช่องเก็บของแล้วมันไม่เจอให้เรากดไปที่ชื่อเกมนะครับ ตรงด้านซ้ายนะ กดไปเลย มันก็จะเจอของที่เรามีอยู่ในคลัง แล้วก็ของที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่เห็นไหมเราซื้อมาเราก็สามารถตั้งขายกลับไปอีกก็ได้นะครับ เราตั้งขายกลับไปอีกก็ได้ ของหลายๆอย่างเราตั้งขายได้ แต่เราต้องไปยืนยันพวกอีเมล พวกอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ในตัวละครในใน ไอ ดี เรานะนะครับ ยืนยันก็กดตั้งค่าไปเลยนะ มันก็จะให้เรายืนยันอีเมลให้เป็นติ๊กถูกแบบนี้นะครับ นี่นะครับอีเมลของเรานะ ต้องเป็นติ๊กถูกสีเขียวเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ได้เป็นติ๊กถูกสีเขียวเราจะขายของไม่ได้นะ แล้วเราก็มาตั้งค่ากระเป๋าตังค์นะครับที่เดิมนี่ครับ มันก็จะให้เราใส่อีเมลแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็เพิ่มตรงนี้ไปกระเป๋าตังค์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่มไปอ่ะอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับสำหรับเว็บ My Arena นะครับก็จะมีการซื้อขายประมาณนี้นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นในแง่ของการซื้อของผ่านเว็บอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะส่วนต่อไปก็จะเป็นการซื้อของผ่าน Cash Shop นะให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับมันจะมีคำว่า Cash Shop อยู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปเลย Cash Shop เนี่ยก็จะเป็นเว็บ Market อีกอันนึงนะครับแต่อันนี้จะเป็นของเกมที่เขาขายเองนะครับจะไม่คนอื่นจะไม่มีขายนะเกมจะเหมือนเว็บขายของบนเว็บอะประมาณนั้นนะครับก็จะมีของขายเยอะมากนะก็จะเป็นของพวก Random Box กล่องสุ่มต่างๆนะครับชุดถาวรปืนถาวรนะครับแล้วก็พวกแพ็กเกจปืนนะแพ็กเกจปืนต่างๆที่ที่มีอยู่ในเกมนะครับนี่อย่างอย่างวันนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยแพ็กเกจมาเยอะมากนะครับก็มีตั้งแต่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบกระบอกเดียวไปจนถึงราคา หนึ่งพัน นะครับโอ้ตัวนี้มีปืนเยอะนะครับเนี่ยแพ็คเยอะนะครับอันนี้คือได้ถาวรทั้งหมดนะครับไม่มีเป็นวันนะถ้าเป็นแพ็คปืนอ่ะจะถาวรก็คือถ้าเป็นแพ็คแบบนี้ก็คือได้ทั้งแพ็คเลยถ้าอย่างอันนี้ได้ปืนเดียวนะครับอันนี้ก็แพ็คสามร้อยแพ็คสามร้อยแพ็ค หนึ่งพัน อย่างอันนี้กระบอกเดียวได้ปืนด้วยได้ได้ ดี อี ด้วยราคาสามร้อยก็ประมาณนี้นะใครที่ขาดเหลืออะไรก็มามามาเพิ่มได้ในนี้นะครับโอ้วันนี้ปืนเยอะนะเนี่ยปืนโลมาปืนสัตว์ต่างๆปืน fairy ปืนต่างๆที่เป็นแพ็กเกจเนี่ยนะครับมีเต็มเลยนะ เค เจ็ด Gen ทู ก็มีนะครับชุดแต่งตัวตอนนี้ก็มีชุดสามสิบเมตรกับชุดสิบห้าเมตรขายอยู่เป็นแพ็คสามสิบวันนะหน้ากากนีออนก็มีนะครับหน้ากาก killer ก็มีนะโอ้เยอะนะเนี่ยวันนี้วันอะไรเนี่ยแพ็กเกจมาลงเยอะมากเลยคือเขาก็จะลงแบบนี้ครับแล้วแต่วันนะบางวันก็จะบางวันก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับบางวันก็จะของเยอะแบบนี้นะเอฟเฟกต์เอ็มวง emblem super boom สุ่มอะไรเงี้ยคูณเจ็ดก็มีนะครับตีตีบวก supply crate นะยี่สิบชิ้นนะครับแล้วก็กล่องอีสปอร์ตกล่องอีสปอร์ตตอนนี้มีครบเลยนะฮะห้ากล่องก็มาซื้อสุ่มกันได้ในนั้นก็จะมีปืนทองด้วยนะครับเวลาเราซื้อให้เราดูที่คำว่าเซลล์นะคำว่าเซลล์คือของจะถูกที่สุดนะครับของจะถูกที่สุดตอนนี้มีกล่องแพลตินัมรวมขายอยู่นะสามร้อยกล่องได้สามร้อยกล่องละบาทตอนนี้นะตอนนี้ราคากล่องละบาทนะครับปกติแล้วมันจะราคากล่องละสองบาทแล้วก็จะมีพวกปืน จี อาร์ เป็นกล่องสุ่มด้วยนะครับมีกล่องสุ่มเต็มเลยนะชุดก็กล่องสุ่มนะครับชุดทุกอย่างเนี่ยตีบวกปืนนะตีบวกปืนตอนนี้น่าจะเป็นราคาต่ำสุดราคาชิ้นละสี่สิบสตางค์นะครับเพราะว่าราคาร้อยบาทมันได้สอง ร้อยห้าสิบ นะครับพันหนึ่งได้ สองพันห้าร้อย นะอันนี้คือต่ำสุดแล้วนะถ้าซื้อตีบวกให้มาซื้อใน Cash Shop เท่านั้นนะครับจะได้ราคาที่ดีที่สุดมันก็จะมีต่ำสุดคือ สี่สิบ สตางค์นี่แหละขึ้นไปก็เป็น ห้าสิบ สตางค์แล้วก็ชิ้นละบาทนะครับประมาณนี้สำหรับ Cash Shop นะอันนี้คือเราซื้อแล้วเนี่ยกล่องมันก็จะไป drop อยู่ในไมล์ของเราในคลังในไมล์ของเราเหมือนเดิมนะครับเนี่ยของมันก็จะมาอยู่ในนี้นะครับเราก็ต้องมากดใช้เพื่อที่จะกดใช้เข้าตัวอีกทีหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Cash Shop นะระบบต่อไปก็จะเป็นระบบ SF Shop นะครับให้เรากลับมาที่หน้า Member นะครับแล้วเราแล้วเราก็เลือกไปที่รถเข็นนะรถเข็นที่เป็นคำว่า SF Shop กดเข้าไปเลย แล้วเราก็กดคำว่า Item นี่นะครับตรงนี้ก็จะมีของที่ขายอีกแบบหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดเป็นวันนะครับแล้วก็กล่องสุ่มที่เป็น ดี อี ที่เราต้องเติมเงินเข้าไปแล้วก็มาซื้อข้างนอกเอาประมาณนี้นะครับก็จะมีกล่องสุ่มนิดๆหน่อยๆให้เราด้วยนะครับแล้วก็อาวุธนะอาวุธส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืน Gen ทู แล้วก็ปืนซีรีส์ต่างๆที่เป็นอย่างตอนนี้วันนี้วันนี้ปืนเยอะพอสมควรนะครับทุกคนมีขายเยอะมากเลยนะสำหรับปืนนะครับมีขายพอสมควรเลยมีปืนสิบเก้าปีด้วยนะครับนี่ประมาณนี้สำหรับ SF Shop ส่วนใหญ่จะเป็น ดี อี นะครับใช้ ดี อี ในการซื้อนะจะมีทั้งปืนแล้วก็ไอเทมวันนี้ประมาณนี้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการซื้อของบนเว็บ Market ไม่ว่าจะเป็น My Arena Cash Shop หรือว่า SF Shop นะสามที่นะครับถ้าใครที่ไม่ทันนี้ก็ให้กอกลับไปดูเนาะอันนี้พี่มาสอนมาแล้วสำหรับคนที่เพิ่งกลับมาเล่นหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับไม่รู้จะซื้อของยังไงอะไรตรงไหนนะครับการซื้อปืนบนเว็บนะครับก็จะประมาณนี้สงสัยตรงไหนให้คอมเมนต์ไว้นะครับแต่พี่ก็จะมาสอนเรื่อยๆนะส่วน อี พี ต่อไปเนี่ยจะเป็น อี พี ในการสอนเรื่องอะไรก็รอติดตามนะครับเพราะว่าช่วงนี้พี่ติดติดแข่งมีติดแข่งมีนู่นมีนี่ก็เลยอาจจะทำคลิปลงช้านิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะโอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ My Arena เว็บ Market นะฮะเจอกัน อี พี ต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย